สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเสนอข่าวของกลุ่มของคุณจตุพรพรหมพันธ์ ที่ได้เดินสายยื่นหนังสือเพื่อกดดันให้บิ๊กตู่ของเราเนี่ยลาออกครับ วันนี้มาถึงคิวเดินทางไปยังตึกทำเนียบรัฐบาลนะครับ กลุ่มไทยไม่ทนคณะสามัคคีประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปช.พร้อมแนวร่วม เดินทางมายื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผ่านนายสมภาสนินพันธ์ที่ปรึกษาสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นตัวแทนรับหนังสือเพื่อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยนายจตุพรกล่าวว่าเนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองภายใต้การบริหารของรัฐบาลเป็นเวลา 7 ปีพบว่า ยังไม่สามารถบรรลุตามเป้าหมายการปฏิรูปประเทศ และล้มเหลวไม่ปรากฏเป็นรูปธรรมเป็นเพียงแค่ผลการศึกษาและยุทธศาสตร์ชาติที่ไม่เข้ากับยุคสมัยรวมถึงการสร้างความปรองดองปัจจุบันความขัดแย้งทางความคิดทางการเมืองยังคงเป็นไปอย่างรุนแรงและมีแนวโน้มจะทวีความรุนแรงขึ้นจนเกรงว่าจะนำไปสู่ความรุนแรงและความขัดแย้งมากกว่าเดิมรวมถึงการละเมิดสถาบันยังเป็นปัญหาที่แบ่งแยกประชาชน ดังนั้นการที่พลเอกประยุทธ์อยู่ในอำนาจนาน 7 ปีแต่ไม่สามารถแก้ปัญหาดังกล่าวได้ คณะสามัคคีประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจึงขอให้พลเอกประยุทธ์ลาออกเพื่อเปิดโอกาสให้ดำเนินการตามกระบวนการประชาธิปไตย นายจตุพรกล่าวต่อว่านอกจากหนังสือที่ยื่นเรียกร้องให้ลาออกจากตำแหน่งแล้วหรือพลเอกประยุทธ์จะลาออกจากตำแหน่งด้วยวิธีการใดก็ตามสมควรที่จะต้องเสียสละลาออกจากตำแหน่งนายกเพราะจากที่อ้างว่าอยู่ในตำแหน่งเพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นส่วนตัวเห็นว่าเป็นเท็จโดยสิ้นเชิงเพราะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ยังไม่เห็นขอเข้าเฝ้าเพื่อรับพระราชทานคำปรึกษาเหมือนนายกคนอื่นและเมื่อมีข่าวลือเรื่องสถาบันเกิดขึ้นโดยหลักแล้วนายกจะต้องเร่งหยุดข่าวลือต่างๆแต่นายกกลับปล่อยปละละเลยรวมถึงได้ใช้มาตรา 112 เพื่อทำลายผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ทางการเมือง อย่างไรก็ตามในวันที่ 26 พฤษภาคมนี้เวลา 16 นาฬิกาทางกลุ่มจะเดินทางไปยื่นหนังสือที่พรรคภูมิใจไทยเพื่อเรียกร้องให้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้ถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลเนื่องจากในวันดังกล่าวพรรคภูมิใจไทยมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค ส่วนในวันที่ 27 พฤษภาคม เวลา 10 นาฬิกาจะไปยังกองบัญชาการกองทัพบก ถนนราชดำเนิน และในวันที่ 28 พฤษภาคม เวลา 10 นาฬิกาจะเดินทางไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อยื่นหนังสือให้ผู้บัญชาการทหารบก และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลาออกจากตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภา อย่าอยู่ค้ำเก้าอี้พลเอกประยุทธ์อีกเลย ผมขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์เสียสละเพื่อชาติ เพราะที่ผ่านมาการบริหารประเทศล้มเหลวทุกด้าน โดยเฉพาะสถานการณ์โควิดที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จ แต่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ดังนั้นพลเอกประยุทธ์ไปคนเดียวโควิดก็จะไปด้วย และอย่าถามว่าจะเอาใครมาแทน เพราะได้ย้ำมาตลอดว่าจะเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ วันนี้พลเอกประยุทธ์ต้องรู้ตัวเองว่าหมดแล้วและควรออกไป นายจตุพรกล่าว ทางด้านนายอดุลเขียวบริบูรณ์กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์ควรจะลาออกจากตำแหน่งได้แล้ว และลงจากอำนาจได้แล้ว เพื่อบ้านเมืองจะได้สามารถเดินหน้าต่อไปได้ เพราะการบริหารที่ผิดพลาดและเสียหายทำให้ประชาชนลำบาก ดังนั้นจึงได้เวลาที่ท่านจะต้องเสียสละลาออกไป อย่างไรก็ตาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเดิมกลุ่มไทยไม่ทนได้นัดหมายเพื่อยื่นหนังสือกับนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี แต่สุดท้ายนายเสกสกลได้มอบหมายนายสมภาสเป็นผู้รับหนังสือแทนทำให้นายจตุพรกล่าวถึงนายเสกสกุลสั้นๆว่า ขอให้รักพลเอกประยุทธ์นานๆเหมือนกับที่รักนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ก็เสียดายนะครับ มวยถูกคู่กันจริงๆ ไม่รู้ว่าคุณเสกสกลจะกลัวคุณตู่จะลำเลิกถึงบุญคุณต่างๆ ที่เคยผ่านมาหรือเปล่า ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ